แต่อย่างไรก็ตามนะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทางคณะอนุกรรมการค่าไฟฟ้าอัตโนมัติก็ได้มีการนัดประชุมกันนะครับพรุ่งนี้ซึ่งประเด็นใหญ่ประเด็นหลักก็คือจะมีการพิจารณาปรับลดค่า FT งวดต่อไปคืองวดที่2ของปีนี้นะครับก็คือเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้ โดยท่านเลขาคมกฤษตันตระวานิชท่านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่าคณะกรรมการกกพ.ในฐานะโฆษกกกพ.นะครับท่านบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางคณะกรรมการค่าไฟฟ้าจะได้มีการพิจารณาเรื่องของการปรับลดค่าไฟฟ้าค่า FT สำหรับงวดที่ 2 ของปี 2566 เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนะครับตามที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เสนอขอรับภาระยืดหนี้การชำระค่าไฟฟ้าที่รับภาระแทนประชาชนออกไปจากเดิมเนี่ย2 ปีปรับใหม่เป็น2 ปี 4 เดือนนะครับ โดยข้อเสนอนี้จะทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยงวดที่ 2 ของปีนี้นะครับก็คือเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมจะลดลงจากเดิมนะครับก็คือ4บาท77 สตางค์ต่อหน่วยกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับคือเป็นตัวเลขปีที่แล้วคือ 4บาท70
ค่ะ
สตางค์ต่อหน่วยซึ่งทางคณะอนุกรรมการจะมีตัวแทนนะครับจากกระทรวงการคลังที่ดูแลเรื่องของวินัยการเงินการคลังเข้ามาดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าเกิดว่ามีการประกาศเห็นชอบของกกพ.แล้วเนี่ยก็จะมีการประกาศได้ทันทีในงวดที่ 2 ก็คือเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมนี้เลยนะครับ
ค่ะส่วนหนังสือที่ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยยื่นมานั้นก็ยังยืนยันนะคะว่ายังสามารถจัดการสภาพคล่องได้แต่ว่าสำหรับงวดที่3ก็คือกันยายนถึงธันวาคมเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาสภาพคล่องไม่สามารถที่จะยืดหนี้ได้ต่อไปละค่ะ
คืองวดที่ 3 นี่แหละที่ทางกกพ.เองดูเหมือนว่าจะค่อนข้างเป็นห่วงเพราะว่าตัวเลขที่เราติดของกฟผ.ไว้เนี่ยมันจะไปลดทอนเหมือนกับงวดที่
ค่ะ
2 ที่มีข้อเสนอใหม่เนี่ยอาจจะต้องมีการคุยกับเรื่องของข้อเสนอใหม่ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ทีนี้ทางท่าน กุลิศสมบัติสิริท่านปลัดกระทรวงพลังงานในฐานะท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการของกฟผ.นะครับท่านบอกว่าทางกฟผ.ได้ทำหนังสือยืนยันไปที่กกพ.แล้วก็เชื่อว่าทางกกพ.เองจะเห็นชอบเรื่องของการลดค่าไฟฟ้าหรือว่าค่า FT ส่วนงวดที่2นะครับขณะนี้เนี่ยกำลังพิจารณาว่าจะมีส่วนใดมาช่วยเหลือเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่นอกเหนือจากการยืดหนี้ของทางกฟผ.เพราะจากการหารือกับทางสำนักงบและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พบว่า คือตอนนี้เนี่ยเราไม่มีงบเพียงพอที่จะไปอุดหนุนค่าไฟที่คาดว่าถ้าเกิดว่าจะมีการอุดหนุนเนี่ยอาจจะต้องใช้งบประมาณ 8,000 กว่าล้านบาท
อืม
รวมทั้งขณะนี้นะครับก็มองไปถึงงวดถัดไปที่ผมบอกคืองวดที่น่าจะ เกาหัวกันแกะๆว่าจะทำยังไงก็คืองวดที่
ค่ะ
3 ของปี 66 นะครับก็คืองวดที่จะเกิดขึ้นเดือนกันยายนถึงธันวาคมนะว่าต้นทุนพลังงานต้นไฟฟ้าเนี่ยจะทำยังไงให้มันต่ำที่สุดนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยก็ให้ทางปตท.เร่งนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า LNG ในขณะที่ราคาตอนนี้นะครับลงมาต่ำค่อนข้างต่ำมากนะครับตอนนี้อยู่ที่ 11 ถึง 13 ดอลลาร์ต่อล้าน BTU มาสำรองไว้ให้ได้มากที่สุด ถ้าแบบนี้ทำได้ไหม รวมถึงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าไปเทียบ LNG ในงวดที่ 1 ที่ค่าไฟตอนนี้ที่เราบอกมันแพงๆกันเนี่ย
อืม
คือต้นทุน LNG ในงวดที่1เนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับมันอยู่ที่ 47 ดอลลาร์ต่อล้าน BTU ก็คือตัวเลขเนี่ย มันหลายเท่ามากๆกับตัวเลขณปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ อืม